สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นพระราชกรณียกิจเพื่อทรงช่วยเหลือราษฎรยังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งมีความแตกต่างกันออกไป พระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานจึงมีความเหมาะสมตามสภาพภูมิสังคม ผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระราชทานให้จัดตั้ง ณ ภูมิภาคนั้นๆ เพื่อทรงแก้ปัญหาในแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ และด้านการอนุรักษ์ผืนป่าที่ทรงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการป่ารักน้ำ พระราชดำริที่ทรงส่งเสริมให้พสกนิกรของพระองค์ร่วมกันปลูกป่า ปลูกต้นไม้ ซึ่งเป็นเสมือนการปลูกอากาศที่ทุกคนได้สูดลมหายใจเข้าไป เป็นดั่งการปลูกชีวิตของผู้คน เพราะนอกจากการปลูกป่าจะเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า รวมถึงช่วยแก้ปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำ ยังจะช่วยส่งเสริมอาชีพให้ประชากรในท้องถิ่น โดยไม่ต้องออกไปทำอาชีพห่างไกลบ้านและครอบครัว หลังจากนั้นยังมีโครงการตามพระราชดำริที่ปรากฏขึ้นเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติในด้านต่างๆอีกมากมาย อาทิ โครงการสวนสัตว์ป่าเปิดภูเขียวตามพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์และขยายพันธุ์เต่าทะเล โครงการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์สัตว์ป่า และโครงการปลูกป่าเสริมธรรมชาติ เป็นต้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระราชทานให้จัดตั้งโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั้นมีมากมาย โดยโครงการป่ารักน้ำ และโครงการพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหลายร้อยโครงการ ที่ทำให้พสกนิกรของพระองค์ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจะอยู่ในใจของชาวไทยไปอีกนานแสนนาน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จากที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะยิ่ง ทรงห่วงใย และทรงตรากตรำบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อความผาสุกของพสกนิกรและประเทศชาติ ให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชินีผู้ทรงงานหนักเพื่อพสกนิกรของพระองค์ ในฐานะ แม่ของแผ่นดิน คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล จึงได้ดำเนินโครงการ แม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อเชิดชูบทบาทของแม่ในการสนับสนุนให้ลูกเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมที่ดี และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก และก่อให้เกิดความสนใจ และตระหนักถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยโครงการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของงานมหิดลวันแม่ ซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยมหิดลอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2529 โดยจะจัดในสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคม